วัดพระธรรมกายและมูลนิธิธรรมกายได้ส่งถุงยังชีพจำนวน แปดร้อย ชุด เพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมที่ประเทศกัมพูชา คณะกัลยาณมิตรจากหลายพื้นที่ร่วมพิธีทอดกฐินสามัคคี ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เพื่อสร้างอาคารหน่อแก้วพระชินสี ณ ศูนย์ปฏิบัติธรรมอุทัยแสง จังหวัดอุทัยธานี วัดพระธรรมกายชิคาโกประเทศสหรัฐอเมริกา จัดงานบุญพิธีทอดกฐินสามัคคีบรมจักรพรรดิประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ติดตามรายละเอียดได้ในข่าวบุญนิวส์ สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่วงของ Boon News ประจำวันเสาร์ที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม วันนี้อยู่กับดิฉันปาริชาติกาลเกตค่ะ โดยคุณผู้ชมนะคะสามารถติดตาม Boon News ได้หลายช่องทางค่ะ ไม่ว่าจะเป็นทาง จี บี เอ็น ยู เอส ดอท คอม ทาง Facebook Boon News ที วี และทาง YouTube นะคะ Boon News Channel ค่ะ วันนี้เรามีข่าวสารในแวดวงพระพุทธศาสนามาฝากกันค่ะ ทางวัดพระธรรมกายและมูลนิธิธรรมกายนะคะ ได้ส่งมอบถุงยังชีพจำนวน แปดร้อย ชุด เพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมที่ประเทศกัมพูชาค่ะ เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคมที่ผ่านมา วัดพระธรรมกาย มูลนิธิธรรมกาย โดยพระวิเทศธรรมาภรณ์ ประธานมูลนิธิธรรมกาย ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกาย ได้เป็นประธานสงฆ์ ส่งมอบถุงยังชีพจำนวน แปดร้อย ชุด เพื่อนำไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วม ในพื้นที่บริเวณเขตชายแดนประเทศกัมพูชา ที่จังหวัดพระตะบองและจังหวัดไพลิน ที่ได้รับผลพวงจากพายุดีเปรสชันพาดผ่านพื้นที่แถบลุ่มแม่น้ำโขงส่งผลให้ราษฎรที่อาศัยอยู่บริเวณตามเขตชายแดนประเทศกัมพูชาได้รับผลกระทบอย่างหนัก ด้วยเหตุนี้ทางวัดพระธรรมกายและมูลนิธิธรรมกาย เมื่อได้ทราบข่าวจากผู้ประสานงาน จึงได้เร่งจัดเตรียมถุงยังชีพ เพื่อช่วยเหลือเยียวยาผู้ประสบภัยน้ำท่วม และร่วมส่งแรงใจให้ประชาชนในพื้นที่ที่ได้รับความเดือดร้อนจากอุทกภัยในครั้งนี้ โดยภายในถุงยังชีพประกอบด้วยข้าวสาร อาหารกระป๋อง และบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเพื่อนำไปมอบให้กับตัวแทนทั้งทหาร ชาวบ้าน และพระภิกษุในเขตชายแดนประเทศกัมพูชาต่อไปค่ะ
ช่วงเดือนตุลาคมที่ผ่านมาเนี่ย ที่ประเทศกัมพูชามีฝนตกหนักมากแล้วก็น้ำท่วมพื้นที่ได้รับความเสียหายเป็นจำนวนมากก็เมื่อได้รับทราบข่าวว่าทางนั้นราษฎรขาดแคลนเครื่องอุปโภคบริโภครวมทั้งยารักษาโรคด้วยรวมทั้งที่อยู่อาศัยก็ ได้เห็นความลำบากเดือดร้อนในครั้งนี้ จึงได้อนุเคราะห์ส่งเครื่องอุปโภคบริโภคไปช่วยเหลือในครั้งนี้เพื่อบรรเทาความลำบากจากภัยน้ำท่วมในครั้งนี้ ให้กับประชาชนราษฎรที่อยู่พื้นที่บริเวณชายแดนกัมพูชา ก็หลักๆก็จะที่จังหวัดพัทบองแล้วก็จังหวัดไพลิน ก็คราวนี้มูลนิธิธรรมกายก็ได้จัดสรรเครื่องอุปโภคบริโภคจำนวน แปดร้อย ชุด แล้วก็ไปมอบให้กับตัวแทน ซึ่งจะเป็นทั้งทหาร ทั้งชาวบ้าน แล้วก็ทั้งพระภิกษุสงฆ์จากชายแดนกัมพูชาเข้ามารับของในครั้งนี้ ที่บริเวณด่านชายแดนอำเภอโป่งน้ำร้อนจังหวัดจันทบุรี ก็ขอขอบคุณขออนุโมทนา แล้วก็ขอให้ทุกท่านได้มีส่วนแห่งบุญในครั้งนี้ด้วยกัน
ไปร่วมอนุโมทนาบุญค่ะกับกิจกรรมงานบุญพิธีทอดกฐินสามัคคีซึ่งถือว่าเป็นมหาการทานแห่งปีนะคะจัดขึ้นในหลายพื้นที่ทั่วประเทศไทยค่ะโดยพุทธศาสนิกชนได้เดินทางไปร่วมงานบุญทอดกฐินเพื่อสร้างอาคารหน่อแก้วพระชินสีณศูนย์ปฏิบัติธรรมอุทัยแสงจังหวัดอุทัยธานีค่ะณศูนย์ปฏิบัติธรรมอุทัยแสงจังหวัดอุทัยธานีได้จัดกิจกรรมงานบุญพิธีทอดกฐินสามัคคีประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เพื่อสร้างอาคารหน่อแก้วพระชินสีโดยมีพระมหาเผด็จศักดิ์สักกะธรรมโมประธานสงฆ์ศูนย์ปฏิบัติธรรมอุทัยแสงเป็นประธานสงฆ์พิธีกรรมเริ่มขึ้นด้วยริ้วขบวนอัญเชิญบริวารกฐินและผ้าไตรกฐินของคณะประธานทุกคณะเข้าสู่ศูนย์กลางพิธีด้วยบรรยากาศแห่งความปลาบปลื้มใจ สำหรับประธานกฐินในปีนี้คือกัลยาณมิตรเพชรสิริหานธรรมรักษ์ได้อัญเชิญผ้าไตรกฐินบรมจักรพรรดิเข้าสู่ศูนย์กลางพิธีภายหลังจากการอัญเชิญผ้าไตรของคณะเจ้าภาพคณะผู้มีบุญได้ร่วมกันปฏิบัติธรรมกลั่นกายใจให้ใสบริสุทธิ์หยุดนิ่งเพื่อเป็นภาชนะรองรับบุญใหญ่ที่จะเกิดขึ้นก่อนที่ท่านประธานกฐินจะได้นำกล่าวคำถวายผ้ากฐินส่วนผู้แทนคณะสงฆ์ได้กล่าวรับพเดียงสงฆ์และกล่าวคำอัปโลกกฐินนอกจากนี้คณะกัลยาณมิตรได้ร่วมกันน้อมนำปัจจัยถวายแด่คณะสงฆ์เพื่อร่วมบุญร่วมสร้างอาคารปฏิบัติธรรมหน่อแก้วพระชินสีด้วยใจที่ปลื้มปิติในการสร้างมหาทานบารมี หลังจากเสร็จสิ้นพิธีทอดกฐินคณะผู้มีบุญได้ร่วมกันประกอบพิธีตอกเสาเข็มต้นสุดท้ายต้นที่ สองร้อยยี่สิบสอง เทฐานรากอาคารปฏิบัติธรรมหน่อแก้วพระชินสีเพื่อการเผยแผ่พระพุทธศาสนาโดยท่านประธานสงฆ์นำประกอบพิธีตอกเสาเข็มต้นสุดท้ายและเทฐานรากรวมทั้งได้นำอธิษฐานจิตสำหรับเสาเข็มมีความสำคัญต่อการรองรับอาคารหน่อแก้วพระชินสี เมื่อเสียงปั้นจั่นดังขึ้นหมายถึงประกาศให้ทราบว่าพระพุทธศาสนาได้หยั่งรากมั่นคงลงบนผืนแผ่นดินอันศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้แล้ว พร้อมที่จะบังเกิดสถานที่รองรับพระภิกษุสามเณรเพื่อการศึกษาพระปริยัติธรรม และให้มหาชนได้มาร่วมกันเพื่อสั่งสมบุญ อบรมกายวาจาใจ ปลูกฝังศีลธรรม และเป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมให้เข้าถึงพระรัตนตรัยภายใน วันนี้จึงเป็นวันแห่งมหาปิติ เป็นบุญใหญ่แก่คณะผู้มีบุญทุกท่านค่ะ
ปีนี้ได้มาเป็นประธานทอดกฐินสามัคคีที่ศูนย์ปฏิบัติธรรมอุทัยแสงก็ มีความปลื้มปิติยินดีมาก ตอนที่มาครั้งแรกเมื่อปี หกสิบ ก็ประทับใจมากๆค่ะ แล้วก็ได้จองจองเป็นประธานกฐินไว้เพิ่งถึงคิวตอนนี้ก็เป็นระยะเวลาสามปี ซึ่งตอนนี้เศรษฐกิจก็ไม่ค่อยดี แต่ แต่ก็ได้คิดว่าเราได้ ทุ่มเททำสร้างอาคารหน่อแก้วพระชินสีห์เพื่อถวายเป็นพุทธบูชา แล้วก็บูชา มหาปูชนียาจารย์ อาคารนี้มีความสำคัญมาก เพราะว่าจะเป็นที่รองรับ พระภิกษุสามเณรเป็นห้องศึกษาบาลี รองรับได้ห้าร้อยท่าน และชั้นบนก็เป็นห้องปฏิบัติธรรม ที่จะมีการบวชพระบวชเณรจัดกิจกรรมทางพระพุทธศาสนาต่างๆ การที่ได้มา มาร่วมบุญกฐินครั้งนี้ก็ ถือว่าได้มีโอกาสมา ช่วยดูแลพระพุทธศาสนา คนหนึ่งที่จะ ทำตามที่หลวงพ่อบอกว่าให้ช่วยกันดูแลพระพุทธศาสนาให้ให้เจริญก้าวหน้าไปทั่วโลก
ก็เพราะว่าเราเห็นสามเณรมาตลอดนะคะ ก็รู้สึกว่าปลื้มกับสามเณรเพราะว่าที่ตรงนี้เป็นที่สามเณรได้ได้ใช้อะค่ะเอ่อเป็นหนอแก้วที่ซึ่งเราก็ชวนเด็กมาบวชสามเณรที่นี่ที่วัดพระธรรมกายนะคะ รู้ว่าท่านมาตรงนี้เพื่อที่จะมาเรียนตรงนี้นะคะ เราก็ปลื้มก็เลยก็เลยต้องมาค่ะ เห็นการพัฒนาการเจริญรุ่งเรืองของสามเณรแล้วเราก็อยากอยากจะอยู่ปลื้มกับตรงนี้นะคะ ตอนช่วงที่ทอดกฐินนะคะค่ะ พระอาจารย์ก็นำนั่งสมาธินะคะ ก็จะนิ่ง เพราะว่าเรานึกถึงบุญที่เราได้เริ่มที่มาทำตรงนี้นะคะ ตั้งแต่ทอดกฐินซื้อที่ครั้งแรกนะคะ เราก็เป็นประธานผ้าป่า พอเราได้มาเป็นประธานรองนะคะ มากันทั้งครอบครัวแบบนี้นะคะ ตอนทอดกฐินภาคบ่ายเราก็ ทำให้เรานึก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 ถึงบุญนึกถึงหลวงปู่ตลอดนะคะ ก็ปลื้มมากๆค่ะช่วงนี้นะคะเป็น ช่วงที่สถานการณ์โควิดนะคะ ธุรกิจของเราก็ใช่ว่าจะดีนะคะ เพราะว่าธุรกิจของเราอยู่ตามห้าง แต่เราก็รู้สึกว่าเราทำแล้วเราทำบุญตรงนี้แล้วถึงแม้ว่า เงินที่หามาได้ยาก แต่เราทำแล้วเราปลื้ม เพราะฉะนั้นเราอยู่ในสถานการณ์แบบนี้เราก็ยิ่งทำบุญเยอะๆ
เช่นเดียวกันกับทางวัดกลางธนลินจังหวัดสิงห์บุรีค่ะ ได้จัดพิธีทอดกฐินสามัคคีประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อย หกสิบสาม โดยมีคณะศรัทธาสาธุชนนะคะ พร้อมด้วยคณะกัลยาณมิตรในจังหวัดสิงห์บุรีมาร่วมงานบุญเป็นจำนวนมากค่ะ ณ วัดกลางธนรินทร์ ตำบลบ้านแป้ง อำเภอพรหมบุรี จังหวัดสิงห์บุรี ได้จัดงานบุญสำคัญประจำปี พิธีทอดกฐินสามัคคี ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยมีชาวบ้านในพื้นที่ คณะครู นักเรียน โรงเรียนวัดกลางธนรินทร์ พร้อมด้วยเหล่ากัลยาณมิตรในจังหวัดสิงห์บุรี และจังหวัดใกล้เคียง เดินทางมาร่วมงานบุญมหากรทาน พิธีทอดกฐินกันอย่างบุญบันเทิงโดยคณะประธานกฐิน คณะประธานรอง รวมถึงคณะเจ้าภาพทุกท่าน ได้อัญเชิญผ้าไตรกฐินและบริวารกฐิน เวียนประทักษิณรอบอุโบสถสามรอบด้วยความปลื้มปิติใจ ก่อนที่จะได้อัญเชิญผ้าไตรกฐินและบริวารกฐิน วางบนแท่น ณ ศูนย์กลางพิธี ที่คณะผู้จัดงานได้จัดตกแต่งและประดับประดาด้วยดอกไม้หลากสีสันอย่างงดงามตระการตา สำหรับพิธีทอดกฐินในปีนี้ ได้รับความเมตตาจากพระครูวุฒิธรรมประสุทธิ์ เจ้าอาวาสวัดกลางธนรินทร์เป็นประธานสงฆ์ ส่วนทางด้านประธานกฐินสามัคคี มหาเศรษฐีผู้ใจบุญค้ำจุนพระพุทธศาสนาในปีนี้ ได้แก่ กัลยาณมิตรวันธนีบุญธรรม กัลยาณมิตรปรีชาทรัพย์รุ่งเรือง กัลยาณมิตรชลิดา กัลยาณมิตรไพศาล กัลยาณมิตรกฤษณาจันทร์สิริพงศ์เป็นประธานนำกล่าวคำถวายผ้ากฐิน ก่อนที่จะได้น้อมนำผ้าไตรกฐินถวายแด่คณะสงฆ์ จากนั้นผู้แทนคณะสงฆ์ได้กล่าวรับพเดียงสงฆ์และกล่าวคำอัปโลกกฐิน พร้อมกันนี้ท่านประธานกฐินยังได้น้อมนำพานดอกไม้และปัจจัย ถวายแด่ท่านประธานสงฆ์เพื่อทำนุบำรุงวัดและสืบต่ออายุพระพุทธศาสนา นอกจากนี้นะคะ ภายในงานยังมีพิธีมอบพระของขวัญ โดยพระครูวุฒิธรรมประสุทธิ์เมตตามอบให้แก่คณะประธานกฐิน ประธานรอง รวมไปถึงสาธุชนที่มาร่วมงาน ได้เอาไว้ตรึกระลึกนึกถึงบุญที่ได้ทำร่วมกันในครั้งนี้ค่ะ และทางด้านศูนย์ปฏิบัติธรรมพนมสารคามเพชรตะวันจังหวัดฉะเชิงเทราได้จัดปฏิบัติธรรมประจำสัปดาห์ในโครงการหมู่บ้านรักษาศีลห้าค่ะ เมื่อวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบสอง ตุลาคมที่ผ่านมา ศูนย์ปฏิบัติธรรมพนมสารคามเพชรตะวันจังหวัดฉะเชิงเทราได้จัดปฏิบัติธรรมประจำสัปดาห์ โครงการหมู่บ้านรักษาศีลห้า โดยได้รับความเมตตาจากพระอาจารย์สมพงษ์ปริสุทธโธ ได้นำพระภิกษุและสาธุชน สวดมนต์ทำวัดเย็น สวดมนต์บทธรรมจักรกับปวัตตนสูตร และสวดสรรเสริญพระมงคลเทพมุนีสดจันทสโรพระผู้ปราบมารจากนั้นพระอาจารย์ชิษณุพงษ์นาถกโร ได้เมตตาแสดงธรรมเรื่องความสำคัญของงานบุญทอดกฐิน โดยได้นำประมวลภาพงานบุญทอดกฐินของศูนย์ปฏิบัติธรรมพนมสารคาม ซึ่งได้จัดพิธีทอดกฐินไปเมื่อวันอาทิตย์ที่ สิบแปด ตุลาคมที่ผ่านมา มาเปิดให้ทุกท่านได้รับชมเพื่อทบทวนบุญ อย่างความปลื้มปิติแก่สาธุชนที่ได้รับชมเป็นอย่างยิ่ง นอกจากนี้ค่ะ พระอาจารย์ยังได้เชิญชวนทุกท่านไปร่วมงานบุญทอดกฐิน ณ วัดใกล้บ้านอีกด้วยค่ะ ไปดูกิจกรรมที่ส่งเสริมเยาวชนไทยให้ได้ใกล้ชิดกับพระพุทธศาสนากันบ้างค่ะ โดยคณะครูและนักเรียนโรงเรียนวัดศรีรัตนาราม รัตนราชสงเคราะห์จังหวัดพิษณุโลกนะคะ ได้รวมใจสวดมนต์บทธรรมจักรกับปวัตตนสูตรค่ะ คณะครูและนักเรียนโรงเรียนวัดศรีรัตนาราม รัตนราชสงเคราะห์ อำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลก ได้รวมใจกันสวดมนต์บทธรรมจักรกับปวัตตนสูตร ในชั่วโมงสอนศีลธรรม นอกจากนี้นะคะ นักเรียนยังได้ร่วมกิจกรรมห้องเรียนต้นแบบศีลธรรม สี่จุดศูนย์ บทฝึกที่ ห้า หก เจ็ด คือการจัดระเบียบสิ่งของ การนั่งสมาธิ และสวดธรรมจักรกับปวัตตนสูตร ไม่เพียงเท่านั้น นักเรียนยังได้เล่นเกมฝึกสติก่อนที่จะได้ให้นักเรียนบอกความรู้สึกและประโยชน์ที่ได้รับ หลังจากการได้จัดระเบียบสิ่งของและจัดกระเป๋านักเรียน สำหรับการจัดกิจกรรมในครั้งนี้ เพื่อให้เด็กนักเรียนได้ฝึกสวดมนต์ ปฏิบัติธรรม และได้ฟังธรรมะที่มีคุณค่า สามารถนำไปปรับใช้ให้เป็นประโยชน์กับชีวิตประจำวันได้อย่างเหมาะสมตามวัย ซึ่งนักเรียนทุกคนต่างตื่นเต้นดีใจ ที่ได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆ อย่างเช่นการสวดมนต์บทธรรมจักรกับปวัตตนสูตร จึงตั้งใจสวดมนต์อย่างพร้อมเพรียงกันค่ะ และสำหรับในช่วงนี้ค่ะ Boon News มีสถิติ สิบ อันดับแรกภายในประเทศ ในเขตกรุงเทพและปริมณฑลที่ได้รวมใจกันสวดมนต์บทธรรมจักรกับปวัตตนสูตร เพื่อสร้างกระแสทานที่ชุ่มเย็นให้แก่ผืนแผ่นดินไทย ไปติดตามกันค่ะว่ามีจังหวัดไหนบ้างที่ติดอันดับท็อป สิบ ค่ะ สำหรับ สิบ อันดับในประเทศ อันดับ หนึ่ง จังหวัดสระบุรี อันดับ สอง จังหวัดขอนแก่น อันดับ สาม จังหวัดอ่างทอง อันดับ สี่ จังหวัดสกลนคร อันดับ ห้า จังหวัดปทุมธานี อันดับ หก จังหวัดกาฬสินธุ์ อันดับ เจ็ด จังหวัดบึงกาฬ อันดับ แปด จังหวัดเลย อันดับ เก้า จังหวัดสิงห์บุรี และอันดับ สิบ จังหวัดฉะเชิงเทรา ส่วน สิบ อันดับของกรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีดังนี้ค่ะ อันดับ หนึ่ง แก้วภูธร แปด อันดับ สอง นครหลวง สิบสี่ อันดับ สาม นครหลวง สิบ อันดับ สี่ นครหลวง หนึ่ง อันดับ ห้า นครหลวง แปด อันดับ หก นครหลวง หก อันดับ เจ็ด นครหลวง ห้า อันดับ แปด นครหลวง สิบหก อันดับ เก้า นครหลวง เก้า และอันดับ สิบ นครหลวง สิบเจ็ด จากกิจกรรมงานบุญภายในประเทศนะคะ ในช่วงนี้จะพาคุณผู้ชมไปรับชมค่ะ ภาพงานเผยแผ่พระพุทธศาสนาในต่างแดนกันบ้างค่ะ ติดตามได้ในช่วงของ World News กับคุณสุชาดาทองมาลัยค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมทุกท่านต้อนรับเข้าสู่ World News นะคะ ซึ่งเราก็จะพาคุณผู้ชมไปติดตามรับชมกิจกรรมงานบุญของผู้มีบุญในต่างประเทศค่ะ โดยในวันนี้ค่ะเราจะไปเริ่มกันที่ภาพกิจกรรมงานบุญที่วัดพระธรรมกายชิคาโก ประเทศสหรัฐอเมริกา ซึ่งได้จัดงานบุญพิธีทอดกฐินสามัคคีบรมจักรพรรดิประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ สำหรับพิธีกรรมในภาคเช้าคณะประธานกฐินคณะเจ้าภาพรวมทั้งสาธุชนผู้มีบุญทุกท่านได้ตั้งริ้วขบวนอัญเชิญพระไตรกฐินเข้าสู่ศูนย์กลางพิธีอย่างศักดิ์สิทธิ์ท่ามกลางความปลื้มปิติยินดีของผู้มีบุญทุกท่านที่มาร่วมงานบุญในครั้งนี้ก่อนที่พระครูใบดีกาวุฒิพงศ์วุฒิวังโสท่านประธานสงฆ์จะได้นำบูชาพระรัตนตรัยและนำปฏิบัติธรรมกลั่นใจให้ผ่องใสจากนั้นเป็นพิธีทอดกฐินสามัคคีบรมจักรพรรดิประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ซึ่งประธานกฐินบรมจักรพรรดิคือ พระสุชาติสุจิตโตและครอบครัวสิริทูล กัลยาณมิตรชัยโรจน์อนุชิตวรวงศ์ กัลยาณมิตรสุนิพาวินเทอร์และครอบครัว โดยมีกัลยาณมิตรสินีนาถสิริทูล กัลยาณมิตรชัยโรจน์อนุชิตวรวงศ์ กัลยาณมิตรแคทเธอรีนไดซี่วินเทอร์และกัลยาณมิตรแคร์วินเทอร์เป็นผู้แทนนำกล่าวคำถวายผ้ากฐิน พร้อมกันนี้คณะประธานกฐินได้น้อมถวายผ้ากฐินแด่พระสุวินสุธาโพ เพื่อกล่าวคำอปโลกกฐิน ส่วนพระครูใบดีกาวุฒิพงศ์วุฒิวังโสกล่าวคำพเดียงสงฆ์ นอกจากนี้ภายในงานยังได้ประกอบพิธีถวายกองบุญยานพาหนะและอุปกรณ์สื่อสาร พิธีถวายจตุปัจจัยไทยธรรม และพิธีถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานและในโอกาสนี้ท่านประธานกฐินบรมจักรพรรดิประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ได้กล่าวถึงความประทับใจที่ได้เป็นประธานกฐินในปีนี้ ก่อนที่จะได้ประกอบพิธีมอบผ้าไตรแก่ประธานกฐิน ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คือกัลยาณมิตรชัยโรจน์อนุชิตวรวงศ์ กัลยาณมิตรชวีวันชัยเสนาในการนี้ประธานกฐินปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ได้กล่าวความในใจ และเชิญชวนผู้มีบุญทุกท่านมาร่วมงานบุญกฐินในปีหน้าด้วย จากนั้นทุกท่านก็ได้ร่วมพิธีตักบาตรเพื่อสืบสานประเพณีอันดีงามของชาวพุทธ ซึ่งทุกท่านต่างปลื้มปิติเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้มาสั่งสมบุญใหญ่ร่วมกันในครั้งนี้ แม้จะอยู่ในช่วงสถานการณ์โควิด สิบเก้า แต่ทุกท่านก็ยังไม่ทิ้งการสั่งสมบุญสร้างบารมีค่ะ ก็ต้องขออนุโมทนาบุญด้วยนะคะ กับงานบุญใหญ่มหากาลทานที่วัดพระธรรมกายชิคาโกค่ะ มาต่อกันที่วัดพระธรรมกายซีแอตเทิลประเทศสหรัฐอเมริกากันบ้างนะคะ ได้จัดงานบุญวันอาทิตย์และพิธีถวายคิลานเภสัชโดยถ่ายทอดสดทางออนไลน์นะคะ ผ่านทางไลน์และก็ Facebook Live เพื่อให้สาธุชนได้มาร่วมงานบุญแม้จะอยู่ในช่วงของการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ค่ะ ภายในงานคณะสงฆ์นำสาธุชนสวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตนสูตร บทรัตนสูตร และบทสรรเสริญพระมงคลเทพมุนี สดจันทสโรพระผู้ปราบมาร พร้อมทั้งนำปฏิบัติธรรมกลั่นใจให้ผ่องใส ก่อนที่จะประกอบพิธีถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน โดยมีประธานในพิธีคือกัลยาณมิตรนิธิพรแมคฮาร์ตและครอบครัว ส่วนพิธีถวายคิลานเภสัชมีประธานนำกล่าวสามคณะ โดยคณะที่หนึ่งครอบครัวลีพัฒนพันธ์ คณะที่สองกัลยาณมิตรริชาร์ดไกเซอร์ และคณะที่สามกัลยาณมิตรจำเนียนรามสูตร และครอบครัว พร้อมกันนี้ ตัวแทนคณะประธานและสาธุชน ได้น้อมนำคิลานเภสัชถวายแด่คณะสงฆ์ จากนั้นพระอาจารย์ได้ประกาศคะแนนโครงการสะสมแต้มบุญออนไลน์ พร้อมทั้งได้กล่าวให้โอวาทอันทรงคุณค่าในการสร้างบุญสร้างบารมีค่ะ คุณผู้ชมคะได้เห็นภาพการจัดกิจกรรมต่างๆของที่วัดพระธรรมกายในต่างประเทศแล้วนะคะ ก็เป็นภาพที่น่าชื่นชม แล้วก็ควรค่าแก่การอนุโมทนาบุญเป็นอย่างยิ่งค่ะ ซึ่งทำให้เราได้เห็นนะคะถึงความศรัทธาของสาธุชนนะคะที่อยู่ในต่างประเทศที่ยังให้ความสำคัญในการสั่งสมบุญ แม้ว่าจะอยู่ในช่วงของการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า นะคะ ช่วงนี้ค่ะเราก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ World News หมดเวลาลงแล้วค่ะ กลับมาติดตามกันได้ใหม่ในครั้งต่อไป สวัสดีค่ะ
และในวันนี้นะคะเรายังมีข่าวประชาสัมพันธ์ค่ะถึงกำหนดการการจัดงานบุญพิธีทอดกฐินสามัคคีที่จะจัดขึ้นณศูนย์ส่งเสริมศีลธรรมทั่วประเทศประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มาฝากคุณผู้ชมด้วยค่ะ ขอเชิญผู้มีบุญทุกท่านร่วมสั่งสมบุญใหญ่มหากาลทาน หนึ่งปีมีเพียงครั้งเดียว พิธีทอดกฐินสามัคคี ณ ศูนย์ส่งเสริมศีลธรรมทั่วประเทศ ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยมีกำหนดการดังนี้ วันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม จะมีพิธีทอดกฐินสามัคคีหนึ่งแห่งได้แก่ วัดแม่ลายเตียนอาง จังหวัดเชียงใหม่ วันเสาร์ที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม จะมีพิธีทอดกฐินสามัคคีทั้งสิ้น สิบ แห่งได้แก่ หนึ่ง วัดหนองกินเพน จังหวัดอุบลราชธานี สอง วัดแม่สนาม จังหวัดเชียงใหม่ สาม วัดห้วยตองสัก จังหวัดเชียงใหม่ สี่ วัดหนองไผ่ล้อม จังหวัดปราจีนบุรี ห้า ศูนย์ปฏิบัติธรรมอรัญญประเทศ จังหวัดสระแก้ว หก ศูนย์อบรมเยาวชนกาญจนบุรี จังหวัดกาญจนบุรี เจ็ด ศูนย์ปฏิบัติธรรมยโสธร จังหวัดยโสธร แปด ศูนย์ปฏิบัติธรรมนานาชาติเบตง จังหวัดยะลา เก้า ศูนย์อบรมเยาวชนคลองหลวง จังหวัดปทุมธานี และ สิบ ศูนย์อบรมเยาวชนปัตตานี จังหวัดปัตตานี สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด สาม ห้า สี่ ศูนย์ หก หก ศูนย์ สาม สำหรับงานบุญทอดกฐินนั้นถือว่าเป็นกาลทานที่มีอานิสงส์ยิ่งใหญ่นะคะ ดังนั้นอย่าลืมชักชวนกันไปทอดกฐินทุกวัดทั้งภายในและต่างประเทศ เราต้องช่วยกันอย่าให้มีกฐินตกค้างนะคะ และสำหรับสถานการณ์ในช่วงนี้ค่ะ ยังคงเน้นย้ำมาถึงคณะพระภิกษุสามเณรและพุทธศาสนิกชน ที่เดินทางมาร่วมกิจกรรมงานบุญที่วัดที่ศูนย์ทั้งภายในและต่างประเทศนะคะ ให้สวมใส่หน้ากากอนามัยหรือหน้ากากผ้าในทุกช่วงของการจัดกิจกรรม ให้ปฏิบัติตามมาตรการการป้องกันอย่างเคร่งครัดค่ะ ทั้งหมดนี้คือข่าวสารที่เรานำมาฝากค่ะ คุณผู้ชมสามารถติดตาม Boon News ได้ทาง จี บี เอ็น ยู เอส ดอท คอม ทาง Facebook Boon News ที วี และทาง YouTube นะคะ Boon News Channel ค่ะ ส่งข่าวมาได้ทางอีเมลนะคะ ที วี ดี เอ็ม ซี นิว แอท จีเมล ดอท คอม ปิดท้ายกันในวันนี้ด้วยพุทธสุภาษิตบทที่ว่า ยาตีนังวสมาคโม การอยู่ร่วมกับนักปราชญ์เสมือนสมาคมแห่งญาติ สำหรับวันนี้ดิฉันปริชาติกาลเกตพร้อมด้วยทีมข่าว Boon News ทุกท่านต้องลาไปก่อน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม สวัสดีค่ะ